เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านอยู่กับผม NutYo ใน Summoners War Sky Arena ครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์แนวทางการทำทีมลง 3 หัวธาตุไฟครับผม หรือว่าอสูรแห่งเพลิงแดงคิจาคาจู ซึ่งธาตุไฟนี้หลายๆคนจะต้องมาฟาร์มกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ drop เนี่ยมันเป็นหินเสริมของ rune EX หรือว่า rune ดูดเดือดนั่นเอง แล้วก็จะเป็นหินเสริมของ rune stun rune ดูดเลือดด้วยนะ ซึ่งธาตุอื่นๆที่น่าสนใจอันนึงก็คือธาตุน้ำซึ่งผมก็ทำคลิปไว้แล้วสามารถไปย้อนดูได้นะครับ อันนี้ก็จะมี drop หินเสริมของ rune Will กับ rune Swift ที่คนต้องการเป็นส่วนใหญ่ นะครับสำหรับสายที่แบบ RTA จะฟาร์มอยู่2อันนี้ แต่ถ้าใครเป็นสายฟาร์มเนี่ยอยากได้หินเสริมของ rune โทสะ rune พิฆาตนะฮะฟาทอลเนี่ยก็ต้องมาฟาร์มธาตุสายฟ้า ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำคลิปออกมาให้ชมกันนะครับ แต่วันนี้น่าจะเป็นดันที่คนอยากจะฟาร์มกันมากที่สุดแล้วแหละสำหรับสามหัวไฟนะเอาหินเสริม EX เพราะ EX นี่คือใช้เยอะมาก ก็แนวทางของทีมที่จะมาแชร์วันนี้บอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่ทีมบ้านๆแต่ว่าเป็นทีมที่เร็วมากๆ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แต่ละรอบนะครับ 22 วิ อาจจะมีหลุดไปบ้าง ถ้ามัน debuff อะไรไม่ติดมีข้อผิดพลาด แต่ครบ 30 ครั้งเท่าที่ผมลองเนี่ยประมาณเฉลี่ยอยู่ที่ 23 วิเท่านั้นนะ ทีมก็ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ ตัวที่หายากก็จะมี Blacksmith มืด แล้วก็โพล่า ไฟนะครับผม ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ จากมอนของเพื่อนๆ โพล่าไฟอาจจะใช้เป็นหมวยน้ำได้ ความแรงพอๆกันนะครับผม แต่ก็อาจจะต้องไปปรับหลายตัวหน่อย อาจจะแบบเปลี่ยนจาก Lead Attack ธาตุไฟไปเป็น Lead Attack ธรรมดาอะไรเงี้ย Blacksmith มืดถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร นะครับ ใช้ตัวอื่นได้ อาจจะใช้เป็น กากอยมาทำ debuff เพิ่มก็ได้นะครับ กากอยน้ำ แต่ว่าเฉลี่ยแล้วเวลาเนี่ยมันก็จะช้าลงไปอีก ทีมเนี้ยเป็นทีมที่ผมลอง test มา 2 วันแล้วค่อนข้างชัวร์แล้วก็เร็วมากๆนะฮะ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวมาอธิบายทีละทีมแล้วกัน เริ่มจากทีมซ้ายสุดนะครับผม จริงๆทีมนี้ก็ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วเป็นทีมสร้าง debuff นะครับผม โดยจะมีอินุกามิน้ำนะครับผมเป็นตัวหลัก ในการสร้าง debuff เพราะว่าจะลากเพื่อนออกไปได้ 4 ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ stat ก็ต้องทำให้ def มันถึงด้วยนะ แล้วก็ ลำดับ speed เพื่อนๆดูเนี่ยออกเป็นตัวแรกครับอินุน้ำ ตัวที่ 2 ก็จะเป็น คาวเกอร์นะครับผม คาวเกอร์ก็ใส่ไฟไว้หน่อยนึง แล้วก็ทำให้มันไม่ถึงมาก เพราะว่ามันต้องตายตอน wave ที่ 3 หัวมันพุ่งขึ้นไปนะครับ ส่วนอันนี้เราเอามาเป็น lead นะครับ น้องแฟมิ lead crit dam ตัวเดียวของเกม ใส่ไฟไป 3 ชุดเลยฮะ เอามาแล้วก็ ปล่อยตายไป ส่วนลิดลมฮะ ใส่ไฟ 3 เซตเหมือนกัน เอามาเพื่อให้ 3 หัวมันติด slow นะครับผม debuff slow จาก passive skill ก็ประมาณนี้ ปึ๊บแล้วก็อินุกามิ ธาตุไฟครับผมเอามาเพื่อ ลากเพื่อนออกไปเปิดเกาะแตกเปิด debuff ไอ้ลูกไฟนะครับแล้วก็ ก้าวหางธาตุแสงก้าวหางธาตุแสงทีเด็ดของเขาคือ skill แรกครับผม จะโจมตี3ฮิตมีโอกาสติด branding แล้วก็ติดห้าม heal ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ จะให้3หัวไม่ใช่จะให้ อินุน้ำลากไปเพื่อที่จะตัวนี้จะโจมตีด้วยก็อาจจะมีโอกาส branding ไอ้นี่ลากไปก็มีโอกาส branding นะ นี่ก็คือหน้าที่หลัก การเรียน speed ก็ตามดูตามตัวเลขได้เลยนะ ส่วนทีมกลางเนี่ยเป็นทีม damage จ๋าๆเลยจะมี Blacksmith 2ตัวคือ Blacksmith ธาตุไฟนะครับผม จะเป็นพอเรามี buff ดาบหรือ buff โล่อะไรเนี่ยเอฟเฟกต์พวกนั้นมันจะ ทวีคูณขึ้นไปอีก 35% ง่ายๆคือมี buff ดาบแล้วแรงขึ้นนะส่วนอันนี้ Blacksmith มืด passive ของเขาก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามที่มี debuff เกราะแตกอะไรเงี้ยได้รับผลรุนแรงขึ้น นะแล้วก็ตัว damage 2ตัวก็คือโอดินกับ โพล่าไฟนะ แล้วก็จะมีฟรานตัวนี้อาจจะต้องทำ rune ให้บางหน่อย เพื่อที่จะไม่ตายตอนแรกแต่ตายตอน3หัวมันบินขึ้นไปใน phase ที่2นะครับอารมณ์เดียวกับของ คาวเกอร์นะครับลำดับ speed ทีมกลางมาถึงก็ต้องให้ฟรานออกก่อน นะครับโดยที่ฟรานเนี่ยก็ต้อง speed ไม่ได้แบบสูงเกินไปต้องอยู่ที่ไม่เกิน185นะครับตามตัวเลขนี้เลยฟรานออกเป็นตัวแรกครับผม แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นโพล่าเลย โพล่าก็จะเปรี้ยงแล้วสามหัวก็จะบินขึ้นไปเลยฮะ แล้วพอสามหัวลงมาตัวต่อไปก็จะเป็นโอดินก็จะปึ๊บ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 อีกรอบหนึ่งแล้วมันก็จะจบนะครับนี่คือทีมกลางทีม damage ส่วนทีมขวาสุดนะครับเป็นทีม setting ไอ้พวกเกราะแตกแล้วก็ setting branding เหมือนกันนะ ตัวหลักก็จะเป็นนี่ ฮาปี้มืดปกติแล้วเราจะใช้เป็นฮาปี้ลมใช่ไหมแต่นี่มันเป็นธาตุไฟ ฮาปี้มืดก็มีเกราะแตกที่ skill 1แล้วก็เกราะแตกพร้อมกับ branding ที่ skill 3ถ้ามันออกไปก่อนแล้วมันทะลึ่งใช้ skill นี้ก็ อาจจะมีปัญหาได้นิดหน่อยแต่ว่าตัวอื่นก็ยังทำ debuff ได้อยู่นะ ตัวแรกก็คือฮาปี้มืดนะครับผม ตัวที่2พอฮาปี้มืดเปิดปุ๊บอินุกามิครับผมทัด อินุกามิมืด ก็จะเข้าไปตะปบช่วยทำ damage แล้วก็อาจจะสร้าง branding ถ้าไม่ใช้ skill นี้ก็ลากเพื่อนไป แบบนี้นะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเพราะว่า damage ของโพล่าไฟทีมกลางเนี่ยล้นๆอยู่แล้ว แล้วก็ตัวถัดมาก็จะเป็น หมาในน้ำนะครับทาร์กจะลากเพื่อนออกไป ในจังหวะที่ อินุกามิออกไปแล้วนะ ซึ่ง บางทีอินุกามิออกปุ๊บบอสมันก็จะบินขึ้นไปเลยอันนี้ก็จะลากใน phase ที่2นะ ก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นนี่ฮะก้าวหางไฟ มี branding นะครับผม แล้วก็ แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็ได้ lead ของ ธาตุไฟให้2ตัวนี้ ลองไปดูกันนะ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายไปด้วย โอเคครับผม ทุกอย่างมันอาจจะค่อนข้างไวนะครับ เริ่มจากทีมซ้ายนะ สามหัวมันเป่ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะโดน passive แล้วมันก็จะ debuff มันจะติดประมาณ 5 อันนะครับผม จะมีพวกห้าม heal อะไรเงี้ย แล้วก็เราก็จะลากไปทีมซ้าย นะครับ ปุ๊บ มันจะเหลือ3ตัว คราวนี้ จะเป็นอินุไฟนะครับ ลากไปอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็จะติดพวก branding ติดพวกเกาะแตก ซึ่งที่มันตายเนี่ย มันจะเป็นหน้าที่ของทีมกลาง เวลามันก็จะจบอยู่ที่ 22 วินะ แล้วเดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้อาจจะดูไม่ทัน หน้าที่มาถึงฝั่งตรงข้าม 3 หัวเปิดมาก่อนครับผม ลากออกไป 5 debuff เห็นไหมเขาเกิดจะยิง แล้วเขาเกิดก็จะเสียชีวิตจากการที่3หัวขึ้นไปในรอบนี้นะ ปึ๊บ มันก็จะเหลือ3ตัว อินุไฟลาก มี branding แล้ว เนี่ยครับ แค่นี้เอง หน้าที่ของทีมซ้ายคือ setting debuff ให้ เดี๋ยวเรามาดูหน้าที่ทีมกลางครับ เพราะวันนี้เลยไปเป็น 23 วิจุด04 นี่เห็นไหม drop rune ดุเดือดอย่างเดียวเลยนะ หน้าที่ของทีมกลางครับผม เปิดมาปุ๊บ เป่าป้าบ ฟราน buff โพล่ายิง 400,000 กว่า เนื่องจากเป็นผลของมี Blacksmith ทั้ง2ตัวนะ แรงมาก buff 5 อันโพล่ายิงตุ้ม เนี่ยครับปุ๊บ เพื่อนเปิดให้ปุ๊บ โอดิน ดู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  เท่านี้แหละฮะ ทีมกลางจบอย่างรวดเร็ว อันนี้คือทุกอย่างเป็นไปตามแผนการนะครับผม เป็นไปตามขั้นตอน มันจะเร็วมาก 22 วิฮะ ดูทีมกลางอีกทีนึง ปั๊บ ยิงมา อีฟิตนี่เอามาแค่เป็น lead นะครับผม lead คลิก โพล่ายิง 440,000 โพล่าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะการันตียิง skill 3 ถ้า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี debuff เกิน 5 อันนะ ซึ่งนี่ก็ 5 อันพอดี ปึ๊บ ยิง เนี่ยโอดินยิงได้แบบโอ้โห 60,000 ไปจนถึง ดอกสุดท้าย 88,000 ก็ประมาณ 400,000 เหมือนกันนะ เนี่ยมันจะ perfect AI มากฮะ ไปดูทีมขวากันบ้างครับผม มาถึงปุ๊บ Inferno กับอะไร ไอ้กิ้งก่าไฟสไตล์ไปก่อนนะ แล้วก็อินุกามิเอาไปตะปบ ช่วยทำ damage ได้ 100,000 ปึ๊บ ภาพแล้วก็อินุกามิตายจะเหลือ3ตัวนี้ฮะ แล้วก็จะหมาในลากออกไปลากฮาร์ปี้มืดลากเก้าหางไฟออกไปเพื่อที่จะทำเกาะแตกจากฮาร์ปี้ทำ branding จากเก้าหางอะไรเงี้ย ถ้าทุกอย่างติดหมดมันก็จะ perfect แบบที่เห็นนะแต่ถ้ามันมี debuff อันไหนไม่ติดไปลูกไฟไม่ติด มันก็อาจจะโอดินสาดไม่ตายอะไรเงี้ย นะ ก็อาจจะต้องวน turn มาหลายรอบหน่อยเวลาก็อาจจะทะลุไป30กว่าวิ เหตุการณ์แบบนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ เนี่ยแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์ปกติเนี่ยมันจะจบอยู่ที่ประมาณ22วิครับไม่เกิน23วิ เห็นป่ะ 22.6 เร็วสุดเนี่ยไปได้ถึง21วิเลยนะ ดูอีกตาหนึ่งฮะปั๊บ เป่ามาปั๊บ เนี่ยเห็นป่ะมัน พอเราใช้ Blacksmith คู่เนี่ย ทีมกลางของเราอะ damage แม่งจะแบบ ล้นล้นเหลือๆพอดีเลยนะ ปกติถ้าใคร damage ไม่พอโอดินมันจะออกตั้งแต่ wave แรก แต่ถ้า damage พอปุ๊บเนี่ยโอดินออก wave 2เคลียร์ได้มันจะเข้า step นี้เลยนะ ซึ่งทีมนี้จริงๆแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับ3หัวธาตุลมได้นะ เปลี่ยนแค่พวกมอนธาตุน้ำซึ่งจริงๆมันไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนเลยนะมอนธาตุน้ำเนี่ยมันเป็นแค่ตัวลากออกไปนะ ถ้าจะเปลี่ยนก็ อันนี้เหรออันนี้ก็ไม่ต้องนะมันแค่ลากเพื่อนถ้าจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนเอา ฮาร์ปี้ลมกลับมาเหมือนเดิมครับเพราะว่าทุก skill ของฮาร์ปี้ลมเนี่ยมันสามารถ เกาะแตกได้อันนี้เกิดปัญหาแล้วทุกคน เกิดปัญหา ลืมดูด้วยว่าเป็นอะไร ทำไมถึงไม่ตุยเนี่ยเวลาก็จะเกิน30วิ ถ้าทุกอย่างไม่ราบรื่นเดี๋ยวดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ เผื่อมันจะมีจังหวะไม่ราบรื่นอันเนี้ยปุ๊บ3อัน แล้วก็เพื่อนเกาะแตก branding ครบปุ๊บ ยิง เนี่ยพอ3หัวขึ้นมามันก็จะตัวที่ต้องตายก็ควรจะต้องตายให้หมดนะ เพื่อที่ เราจะได้ทำให้มันเกิด debuff ตามที่เราต้องการได้มากที่สุด นี่คือหลักการของทีมลง3หัวนะ โอเค ก็ 9 รอบก็ประมาณนี้นะ อันนี้เฉลี่ยไป 24 วิ เนื่องจากว่ามีหลุดไปช็อตหนึ่ง แต่พอถ้ามันหลุดแบบนั้นนะผมคิดว่า 30 รอบอาจจะหลุดสัก 2 รอบ แล้วเวลารอบอื่นมันจะอยู่ที่ 22 วิเฉลี่ยแล้วมันจะออกมาอยู่ที่ประมาณ 23 วินะฮะ ก็เอาไปลองใช้กันดูได้ ชึบอันไหนไม่ใช้ก็ขายไปฮะ โอเคครับผม และนี่ก็คือทีม 3 หัวธาตุไฟนะ ใครมีก็ลองทำตามดู ถ้า damage มันขาดอะไรเงี้ย ลองไปดูที่พวก artifact นะ อย่างเนี้ยเราก็อาจจะใช้พวก crit dam skill 3 แล้วก็ crit blast นะครับ เพื่อที่ให้ damage แรงๆ ของโพล่าไฟ เมื่อกี้ผมอาจจะไม่ได้เปิดพวก artifact ให้ดูนะ เนี่ยการโจมตี skill 3 อะไรก็ได้นะ แรงๆไปเลย โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่หาทีมฟาร์มหินเสริมกันอยู่นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกัน วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ